สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ก็ ตอนนี้หมู่ แม่ๆกลุ่มยะไปคุยกับพนักงานเจ้าหน้าที่ของเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายก็ได้เก็บใบไม้นะเอามากองรวมกันไว้เตรียมทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็มีการปรุงเป็นหน้าดินนะฮะเพื่ออนาคตจะมีการขยับขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกแปลงเกษตรนะฮะแล้วก็แหมอย่างหนึ่งอยากจะทำเป็นแปลงเกษตรสาธิตเพื่อเตรียมไว้สำหรับ เป็นโครงการต้นแบบเพื่อจะฟื้นฟูหน้าดินของ เนินดิน ในสวนลูกชาติที่มีการขุดรอกหนองหนองเล็งซ้ายและก็ถมดินไป ในอนาคตหัวหน้าวราฤทธิ์ชัยสารอยากจะสร้างพื้นที่สีเขียวไว้บนม่อนที่มีการ เป็นจุดทิ้งดินนะฮะอยากจะสร้างเป็นป่าในอนาคตเพราะฉะนั้น โครงการนี้นะฮะโครงการปรับปรุงหน้าดินก็จะมีการสาธิตโดยกลุ่มแม่ๆยะไปคุยทดลองทำดูก่อนนะฮะก็มาดูกันครับว่าตอนนี้หมู่แม่ๆเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะฮะ ลักษณะของการจัดเก็บใบไม้นะก็จะมีการกวาด นำมากองเรียงกันนะ กองเป็นแถวยาวไว้ก่อนเป็นคันกั้นไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ขนดินมานะแล้วเดี๋ยวแหมน้อยอาจจะมีการผสมปุ๋ยเข้าไปแล้วก็หดน้ำให้เป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เป็นการปรุงดินไปในตัวนะฮะเพื่อที่ว่าดินหมู่นี่กับใบไม้ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เป็นดินที่ผ่านการปรุงมีปุ๋ยพร้อมที่จะปลูกพืชปลูกผักได้ก็ เราจะเราจะนำผักมาปลูกกันนะฮะส่วนจะมีการประยุกต์พื้นที่แหมจะได้นั่นก็คอยติดตามกันต่อไปครับณตอนนี้คือต้องการกำจัดใบไม้ก่อนนะฮะและถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการของ หน่วยงานนะฮะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอยากจะ ให้หมู่แม่ๆมาช่วยทำโครงการนี้ให้สำเร็จนะนั่นก็คือโครงการชิงเก็บนะฮะลด ขยะใบไม้แล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงในการติดไฟป่านะฮะก็มีการเก็บทำเป็นคันกั้นแนวไฟ นะฮะ ส่วนโครงการนี้จะทำทุกๆหน่วยงานนะฮะในเขตห้ามล่า เพราะว่าเป็นโครงการที่ได้รับมอบหมายมาว่าทุกๆพื้นที่จะต้องมีโครงการนี้ทำร่วมกันกับ หน่วยงานแล้วก็ภาคประชาชนนะครับผมตอนนี้ก็ทำคืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับผม นี่ฮะ ก็ต้องขอขอบคุณมูแม่แม่กลุ่มยะไปคุยตัวนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะพักเที่ยงกันแล้วนะฮะเขาคิดว่าจะทำกันแค่ครึ่งวันนะฮะเดี๋ยวจะมีการ ทำอาหารรับประทานร่วมกันซึ่ง วันนี้เมนู นอกจากตีมูแม่แม่จะห่อเข้ามากินกันเองแล้วเขาก็จะมีผัดผักบุ้งปลอดสารพิษตีมูแม่แม่ปลูกนะแล้วก็มีไข่เจียวฝีมือครูปูกับ น้องพัชรินนะฮะจะได้ ทำไว้ เลี้ยงต้อนรับหมูแม่แม่กลุ่มยาไปคุยตัวนะฮะถือว่าเป็นการขอบคุณตัวนะฮะ อัดย้ายซื้อขนมย้ายวันนี้ ฝีมือการพัดผักบุ้งเตรียมกินด้วยนะครับแม่วันนี้ อาลีเป็นไงบ้างครับวันนี้อิดก็
อ๋อสบายสบาย
สบายสบายเนาะ เนี่ย
เนี่ยแบบเบาๆ
เบาๆนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยการที่
เหนื่อยก็พัก
<laughs> โครงการของเขาแบบ
ตื่นยัน
ทำแบบสบายๆนะฮะ เมลานะฮะ
อันที่ดินของนี้นี่คือของนี้ไผ่มะอำเหรอ
โอ้อันนี้ปุ๋ยกา
แต่น่าก็
อ่ากองดินนี่กอง ผมคุกองไว้เป็นปีแล้วนี่ เมื่อต้นปีแล้วนะพอดีผมเข้ามา อ่าแซะหญ้ามาไว้ผมก็พยายามคุใบไม้กองไว้ตอนนี้น่าจะเป็นปุ๋ยที่ ใจได้นะปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มได้อย่างแน่นอนครับหัวหน้าวราริศ มองเห็นศักยภาพของหมูแม่ๆแล้วนะฮะแล้วก็เห็นผลงานในการปลูก ผักด้านบนว่าออกงามนะ ก็จะมีการสนับสนุนโครงการนี้ให้เป็นโครงการที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับหมู่แม่ๆได้อย่างแน่นอนในอนาคตครับ จากที่เฮาเนี่ยแบบเล่นๆกันนะฮะ
แล้วเมล็ด
เดี๋ยวแหมน้อยเขาจะเริ่มจริงจังแล้วครับ
เมล็ดน้อยนาเอาเพาะแล้วกะ
อ่าเมล็ดในนาเพาะแล้วครับผม
เพาะแล้วแหละ
ครับยังมาออกเก้าจ้ะ
เหมือนอยู่
ครับ เขามีการเพาะเมล็ดบะมุดนอนแน่นะฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่า
นั่นน่ะใส่เลาะนี่มันเหมาะ
ครับ พื้นที่ตรงนี้นอก
ลอกบักแข้งนี่ได้กินละ
นอกจากจะปรับให้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วเขาก็ยังจะทำเป็นปลากินได้นะฮะสร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจตัวโครงการนี้นะฮะบอกไว้ก่อนว่าเป็นโครงการที่หมู่แม่แม่ได้ร่วมตัวกันนะเขาว่าจำกัดสิทธิ์นะฮะใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรม อ่า เหมือนที่หมู่แม่แม่กลุ่มเนี้ยไปคุยกำลังเนี้ยกันอยู่นี่ก็สามารถเข้ามาได้นะฮะพื้นที่ของหนองเล็งทรายมีแหมนักขนาดครับที่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้เข้ามาช่วยกันดูแลพัฒนาฟื้นฟูนะหลังจากขุดลอกหนองแล้วนะฮะ
แล้วแป้กระชวนน่ะมันไข่กับบักไข่มา
ก็ เพราะฉะนั้น
กันนะ
โครงการนี้น่าจะเป็นโครงการต่อเนื่องและยาวนานครับสร้างป่าให้กับ หนองเล็งทรายของเขานะครับ ก็ถือว่า ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนเลยครับผม โดยหมู่แม่แม่กลุ่มยะไปคุยกันเป็นหมู่น้ำร่องครับเป็นต้นแบบที่ยะให้หันภาพหันผลก่อนนะครับ นี่ ก็เหลือเวลาแหมน้อยก่อนจะพักเที่ยงก็เก็บรายละเอียดนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศอนาคตนี่แหล่งท่องเที่ยวหนองเลงซ้ายของเขาก็จะมีพักปลอดสารไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับไข่ไม้แอลนี่นะฮะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็เป็นเนี่ยครัวหนองเลงซ้ายครับ เป็น ร้านป่าเผานะฮะ ส่วนฝั่งของเขาก็จะเป็นเนี่ยเขตห้ามล่าหนองเลงซ้าย นี่ฮะ โอ้ได้เยอะอยู่นะฮะก็ถือว่า เก็บใบไม้เศษไม้ได้เยอะอยู่นะครับ รายละเอียดรอบสุดท้ายก่อนที่เขาจะพักกินข้าวกันนะครับผมโอเค ครับผมถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตาม ให้กำลังใจหมู่แม่ๆกลุ่มยะไปคุยแล้วก็กลุ่ม เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่ากันต่อไปนะครับว่า ในการฟื้นฟูพัฒนาหนองเลงซ้ายของหมู่เฮานะของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจกลุ่มน้ำล่องของเฮานี่จะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่าในอนาคตอยากจะให้ มีคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนักๆขึ้นนักขึ้นนะฮะก็หวังว่า เจ้าของหนองเลงซ้ายที่แท้จริงนั่นก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่อยู่ใกล้หนองที่จะต้องช่วยกันบำรุงดูแลรักษาฟื้นฟูมันขึ้นมาเนี่ย ร่วมไม้ร่วมมือกันฟื้นฟูมันขึ้นมาเพื่อให้ลูกให้หลานได้ใจประโยชน์สืบ เนื่องกันต่อไปเมินๆนะสำหรับหนองเลงซ้ายนี่ไข่ที่ อยู่สีถ้อยแม่ใจ อยู่บ้านเราบริเวณใกล้ๆนี่คิดว่าน่าจะเป็น แหล่งที่มีความ ผูกพันกันมาตั้งแต่ละอ่อนนะฮะแล้วก็อยากจะให้มัน มี ความผูกพัน ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไปได้เมินๆนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอย่างมาอัปเดตแถมเดี๋ยวเขาจะมาว่ากันครับผม